สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องจะมาบอกมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือเซิร์ฟเก่าเนี่ยผมต้องลบทิ้งไปนะ เพราะว่าผมเนี่ยลืมเช็คตัว add-on หลักไปเนี่ยครับว่า monster เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ผลสรุปคือครับมันตีแรงเชี่ยๆเลย ตีผมทีเดียวตายจนต้องมาเริ่มเซิร์ฟใหม่อย่างนี้นะถึงจะเสียดายนะครับ แต่ก็ขอให้สนุกครับ มา แม่งเอ้ยเครื่องกูโชว์ประสิทธิภาพไปแล้ว เริ่มมาเนี่ยครับก็ต้องตัดไม้อีกแล้ว ก็พอเตือนเกิดมาเนี่ยผมเห็นว่ามันมีถ่านเนี่ยอยู่ข้างภูเขานะเลยคา pickaxe ไปขุดกันดีกว่า อ้าวมีเหล็กด้วยนี่หว่า ฮ่า
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
มาไอ้น้องมึงอะไรต่อไป พอขุดเหล็กขุดถ่านอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกเดินทางกันต่อครับ พอเดินมาสักพักเนี่ยก็มาเจอเรือที่หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับเรือโจรสลัดเข้าให้ครับ เฮ้ยเรือเหี้ยเข้าดีป่าวะ กลัว ไอ้เชี่ยดูจากสภาพของตอนนี้กูเข้าไปกูจะรอดไหมวะ กลัวไม่ไปกูเข้าไปกูโดนลุมสี่ดากแน่นอนไอ้เหี้ยไปดีกว่าไอ้สัตว์ไม่อยู่แล้วเว้ย พอเดินมาได้สักพักเนี่ยครับเริ่มหิวเลยต้องมาลุกลานเหล่าสรรพสัตว์น้อยๆวันนี้ก่อนเนี่ยครับแม่ง ขอโทษลูก เดินอยู่ได้สักพักครับเริ่มเห็นว่าฟ้าเริ่มมืดมือเริ่มสั่นเนี่ยต้องรีบสร้างที่กำบังแล้วครับ เข้าใจครับว่าหน้าตามันทุเรศทุลังนะแต่คืนแรกก็เอาแค่นี้ไปก่อนเถอะพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยหินในกระเป๋าผมมันก็หมดไปแล้วนะเลยต้องทำทางลงไปขุดหินก่อน ขุดไปขุดมาเนี่ยครับอยู่ๆมีบาร์ส้นตีนเนี่ยขึ้นมาบนหน้าผมเฉยเลย พี่ผมไปทำอะไรให้พี่ครับขึ้นมาอย่างนี้ไม่เอานะครับพี่ แต่พอดีนิสัยคนไทยมันอยู่ใน DNA ครับเลยต้องขึ้นไปดูก่อนว่าเป็นตัวอะไรนะ พอขึ้นมาเจอครับไอ้ห่าตอนแรกกูนึกว่าบอท เชี่ยแม่งมึงบอสปะเนี่ยสัตว์ แม่งอะไรวะน่ะก็ไม่จบไม่สิ้นครับเจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหไอ้เชี่ยคืนนี้มีแต่อะไรวะเนี่ยโอ้โอ๊ยเชี่ยแม่ง มึงมาไอ้เหี้ยมึงมามึงเข้ามาไอ้สัตว์มึงมามึงมาไอ้เชี่ยกูไม่กลัวโว้ยกูไม่กลัวโว้ยมึงมาเข้ามาไอ้เชี่ย เรียบร้อยครับแตก แตก พอสถานการณ์คลี่คลายเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องลงมาขุดหินต่อครับ เมื่อกี้ไม่ได้ขุดนะครับมัวแต่ไปไฟอยู่ตรงนั้นนะ ขุดหินจนเมื่อยครับกลับขึ้นมาอีกทีก็เช้าซะแล้วกลับขึ้นมาครับก็สไตล์ผมเหมือนเดิมมาแหละเก็บของออกเดินทางต่อไม่มีอะไรหรอกชีวิตกูมีอยู่แค่นี้แหละหาทำเลดีๆสร้างบ้านเหมือนกัน ก็ต่อมาครับไม่มีอะไรหรอกไม่รู้จะพากเลย ขุดไม้อะไร ตัดมาอีกทีครับก็ตอนกลางคืนไปซะแล้วนะแล้วก็ผมเนี่ยได้อุ่นเหล็กแล้วก็คราฟไอ้หอกใหญ่ๆอันนี้มาอันนึงไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยร้อนวิชาเลยต้องไปลองบ้าไอ้มาหากันถึงที่เลยครับได้เวลาลองละของใหม่กู ก็แน่นอนครับเจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือคนฉลาดนะไป ตัดมาครับไม่ได้อัดอีกแล้วสร้างบ้านเลยตอนนี้เอาจริงๆนะครับเดินมาค่อนข้างไกลนะแล้วก็ footage เนี่ยประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงมั้งกว่าผมจะมาถึงแล้วก็มาสร้างได้ประมาณเนี้ย อันนี้จริงเนี่ยผมว่าตอนแรกเนี่ยจะไม่ได้อัดแล้วนะเพราะคิดว่าน่าจะไม่มีใครดูหรอกก็ คลิปมันสั้นเกินอะ <laughs> ใส่ซะหน่อยไม่เป็นไรหรอก แล้วก็อีกอย่างผมเป็นโรคอะไรไม่รู้กับไอ้ตรงมุมบ้านตรงเนี้ย ลบแก้อย่างหลายรอบเลย แก้ไขมุมตรงนั้นจนเบื่อแล้วนะครับเลยมาสร้างประตูต่อ นี่เป็นไงบอกสร้างประตูได้หลังคาที่ต้องใช้ไม้เบิร์ดครับเลยเอา footage สุดมันในการตัดไม้มาให้ทุกคนดูนะ ใช่เลยครับทุกคนผมเอามาคราฟกระดอก แน่เป็นไงไอ้เหี้ยหลังคากูชิบหายเลยแก้แป๊บนึง ค่อยยังชั่ว คือมึงอยากให้กูซื้อขนาดนั้นเลยเหรอหลังจากเหตุการณ์ double ขายตรงเสร็จปุ๊บก็กลับมาสร้างบ้านต่อครับแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็กลับมาแก้เหลี่ยมดีเหลี่ยมเดิมอีกแล้วครับ กลับมาแก้จนพอใจนะครับก็หนีไปสร้างประตูหลังต่อ หินหมดอีกแล้วครับเลยต้องลงมาขุดเพิ่มนะ ต่อไปก็ประตูข้างครับ จะมืดอีกแล้ว ตัดมาตอนที่ทำบ้านเสร็จแล้วแล้วกำลังจะรีวิวเนี่ยครับก็นั่นแหละ หลังจากฆ่าหุ่นไลกาเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมารีวิวบ้านเหมือนเดิมครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นข้างบ้านของผมเองนะไม่ต้องมาสนใจนะก่อนตรงนั้นปล่อยไว้นะ แล้วนี่เนี่ยก็เป็นประตูทางออกข้างบ้านของผมเอง สวยปะ ผมว่ามันเป็นบ้านที่ผมตั้งใจสร้างที่สุดนะเพราะปกติจะเหลือหลังคาไว้ไม่ได้สร้าง
อันนะอันนะเป็นไงเป็นไง
ไปเดี๋ยวพาทัวร์ในบ้าน
นี่เป็นไงทุกคนโอ้โหโคตรสวย
ตรงนี้เป็นห้องนอน อันนี้ห้องนั่งเล่น
เป็นไงเป็นไงสวยปะ
แล้วพอดีอยากให้ห้องมีสไตล์ไงเลยลงไปเปลืองเหล็กสักหน่อยดีกว่าครับตะเกียงมา3อันเนี่ย เนาะเอาเรื่องว่ะท่านผู้ชม หลังจากเริ่มขี้เกียจนะครับก็คิดว่าน่าจะได้เวลาปิดคลิปแล้วล่ะ เฮียภูมิใจว่ะไอ้สัสดูดิ3 ปีกูเล่น Minecraft มาบ้านหลังแรกที่กูสร้างเสร็จจริงๆเนี่ยโอ้ my god ดีใจว่ะเหี้ย ก็พอหอมปากหอมคอกันก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกคนขอขอบคุณขอบใจนะครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ผมด้วยเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ต่อไปนะ ก็วันนี้พอกันแค่นี้ครับบ๊ายบาย